สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ CarViral HQ ช่องที่จะพาคุณไปอัปเดตทุกความเคลื่อนไหวของโลกยานยนต์ก่อนใคร สำหรับวันนี้เรามากับรถซีดานที่เป็นตำนานของ Honda และเป็นที่นิยมอย่างต่อเนื่องทั่วโลก กับ All New Honda Civic ปี สองพันยี่สิบหก รุ่นใหม่ล่าสุดที่ได้รับการอัปเกรดทั้งดีไซน์ สมรรถนะเทคโนโลยีและความปลอดภัยแบบจัดเต็มทุกรายละเอียด เรียกได้ว่าเป็นการพัฒนาที่ก้าวล้ำยิ่งขึ้นกว่าที่เคยมีมา เริ่มจากดีไซน์ภายนอกที่ดูโฉบเฉี่ยวและสปอร์ตมากขึ้นกว่าเดิม ตัวรถยังคงไว้ซึ่งเอกลักษณ์ของ Civic Generation ใหม่ที่เน้นความเรียบหรูแต่ยังคงความดุดันไว้ได้อย่างลงตัว กระจังหน้าทรงใหม่สีดำเงาเชื่อมต่อกับไฟหน้า แอล อี ดี ที่มีดีไซน์เรียวยาวทันสมัยพร้อมไฟ Daytime Running Light ที่เพิ่มความโดดเด่นในทุกมุมมอง กันชนหน้าได้รับการออกแบบใหม่ให้ดูแบนและเตี้ยลง เพื่อเพิ่มความสปอร์ตแบบรถยุโรป เส้นสายด้านข้างของรถดูพลิ้วไหวและแข็งแรง พร้อมด้วยล้ออัลลอยขนาด สิบแปด นิ้วดีไซน์ใหม่ในรุ่น อาร์ เอส ที่ให้ความรู้สึกพรีเมียมและลงตัว สปอยเลอร์หลังสีดำแบบ Glossy Black และไฟท้าย แอล อี ดี ทรงตัว C ก็ยังคงเป็นจุดเด่นของ Civic ที่หลายคนชื่นชอบ มาถึงภายในห้องโดยสารของ Honda Civic สองพันยี่สิบหก กันบ้างครับ ภายในให้ความรู้สึกเรียบหรูและทันสมัยมากยิ่งขึ้น ด้วยดีไซน์ที่ให้ความสำคัญกับผู้ขับขี่เป็นศูนย์กลาง Driver Centric Cockpit แผงหน้าปัดแบบ Full Digital ขนาด สิบจุดสอง นิ้วมาพร้อมจอแสดงผลแบบลอยตัวขนาด เก้า นิ้วที่รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย วัสดุภายในมีการปรับปรุงให้ดูพรีเมียมขึ้นกว่ารุ่นก่อน โดยใช้วัสดุ Soft Touch บริเวณแผงประตู คอนโซลกลาง และแผงหน้าปัดระบบเสียงคุณภาพสูงจาก Bose พร้อมลำโพง สิบสอง ตัวรอบคันให้เสียงที่ใสคมชัดระดับพรีเมียมเบาะนั่งหุ้มหนังแท้สีดำเดินด้ายสีแดงดูสปอร์ต พร้อมระบบปรับไฟฟ้า แปด ทิศทางพร้อมระบบระบายอากาศแอร์ละอุ่นเบาะเฉพาะรุ่นท็อป พื้นที่ภายในห้องโดยสารกว้างขวาง นั่งสบายทั้งผู้ขับขี่และผู้โดยสารด้านหลัง แถมยังมีช่อง ยู เอส บี-C สำหรับผู้โดยสารตอนหลังและระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบแยกอุณหภูมิซ้ายขวา เพิ่มความสะดวกสบายยิ่งขึ้น สำหรับขุมพลัง Honda Civic ปี สองพันยี่สิบหก มีให้เลือก สอง แบบหลักๆ ได้แก่ เครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตร วีเทค Turbo ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้าแรงบิด สองร้อยสี่สิบ นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที ที่มีการจูนให้ตอบสนองได้ไวขึ้น ประหยัดน้ำมันและแรงในเวลาเดียวกัน เครื่องยนต์ E เอช อี วี Hybrid สอง มอเตอร์ที่มีการผสมผสานระหว่างความแรงและความประหยัดได้อย่างลงตัว สามารถทำอัตราเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง ได้ภายใน แปดจุดห้า วินาทีพร้อมอัตราสิ้นเปลืองที่ต่ำกว่า ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อลิตร ระบบกันสะเทือนถูกปรับเซตใหม่เพื่อการขับขี่ที่มั่นคงและนุ่มนวลยิ่งขึ้น พวงมาลัยให้ความแม่นยำมากขึ้นเวลาขับที่ความเร็วสูง ส่วนช่วงล่างด้านหลังแบบ multi-link ช่วยให้เกาะถนนและควบคุมรถได้ดีขึ้น โดยเฉพาะเวลาขับเข้าโค้งหรือวิ่งทางไกล ในด้านความปลอดภัย Honda Civic สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับระบบ Honda Sensing รุ่นล่าสุดที่อัปเกรดความสามารถให้ดียิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็น ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลน ระบบเตือนจุดบอด ระบบกล้องมองภาพรอบทิศทาง สามร้อยหกสิบ องศา ระบบช่วยจอดอัตโนมัติ นอกจากนี้ยังมีระบบควบคุมการทรงตัว วี เอส เอ ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน เอช เอส เอ ระบบเบรกมือไฟฟ้าพร้อม Auto Brake Hold ที่ช่วยเพิ่มความสะดวกเวลาอยู่ในสภาพการจราจรติดขัด Honda Civic สองพันยี่สิบหก ยังเพิ่มระบบ